งัวน้อยก็เลาะกินเลาะ หาลบไปลบมานี่แหละค่ะพี่น้อง หาม่นนั่นม่นนี่ นี่ตัดหญ้าเตรียมปลูกถั่วฝักยาวค่ะพี่น้อง เราจะปลูก ด้านคูข้าวโพด ฝนตกไถเตรียมไว้แล้ว ดินเปียกแฉะกันเลย ตากดินหรือว่ายกคูบ่ได้ค่ะ เลยเปลี่ยนแผน เพาะต้นกล้าไว้แล้ว ก็ต้นกล้าก็ใหญ่ยาวขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะปลูกไม่ทัน บังคับตัวเองพี่น้อง แต่บังคับฝนไม่ได้ ฝนตกมาโอ้ย มื้อใดเฮาสิเฮ็ดเวียก เพิ่นหักตกดีล่ะค่ะ อันนี้ตัดรอบสองค่ะ ตัดรอบแรกไปแล้วก็ตัดอีกต้นตอให้ เตียนๆเลย ให้ติดดินนะพี่น้อง แล้วก็เอาจอบเอาเสียมเฮานี่แหละ ขุดถากถางต้นตอหญ้านะออก ต้นสาบเสือ หญ้าคอมมิวนิสต์แบบนี้ ขุดเหง้าขุด ต้นตอเขาออก ทำความสะอาด แต่บ่ไถค่ะพี่น้อง เพราะว่าดินก็ผุ ตรงนี้ตัดหญ้า ตัดหญ้าหมักเป็นปุ๋ยหลายรอบแล้วค่ะ อันนี้เก็บทำความสะอาด ยังบ่เรียบร้อย พักกินข้าวเที่ยงก่อนค่ะพี่น้อง เป็นผ้ายางค่ะ ผ้ายางเก่า คลุมปลูกต้นพริกแต่ก่อนนู้น คลุมดินเนาะ ตอนนั้น ปลูกพริก ปลูก แตงกวา ปลูกมะละกอ ปลูกถั่วฝักยาว เคยปลูกค่ะ ก็หลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้องช่วงนี้ แล้วอนาคตต่อไปก็จะปลูกแก้วมังกรค่ะพี่น้อง ในล็อกนี้นะ เก็บเกี่ยวถั่วก่อน นี่ พามาดู ฝรั่ง ทับทิมสยามเพาะด้วยเมล็ด ติดหมากแล้วค่ะพี่น้อง ติดลูกแล้ว จักสิหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนาะ ก็รอเบิ่งนำกัน นี่ อันนี้ @Yaisom ก็ เพิ่งปลูกเนาะ ก็จักสิ รสชาติเป็นยังไง ยังบ่เคยชิมค่ะ ก็รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ปลูกถั่วฝักยาว แบบบ่ได้ไถค่ะ